หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมสอบเข้ามหาลัยได้แล้วเนี่ย วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง วิศวะคอมปี 1 ซึ่งก่อนที่เราจะเปิดเทอมมหาลัยเนี่ย ทางมหาลัยอ่ะเขาก็จะมีกิจกรรมให้เราทำก่อนเป็นกิจกรรมออนไลน์ ให้เหมือนกับไปเก็บแต้ม ซึ่งสุดท้ายแล้วแต้มมันก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรอยู่ดี แล้วพอใกล้เปิดเทอมเนี่ยทางมหาลัยอ่ะเขาก็จะจัดตารางเรียนมาให้เรา คือปี 1 เทอม1เนี่ยเรายังจัดตารางเองไม่ได้ ทางมหาลัยอ่ะเขาจะจัดมาให้เราก่อน ซึ่งตารางเรียนเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยวิชาต่อไปนี้ นั่นก็คือ Python เลข Physics Lab Physics Lecture ศาสตร์แห่งแผ่นดิน Green Technology Drawing เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มึงว่าไงนะ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ เออ Python เหรอ Python ไม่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 หลังจากนั้นหลังจากนั้นนะเอาหลังจากนั้นนะ อ๋อ มึงหมายถึง drawing เหรอ มันใส่มาทำไมวะ กูจะรู้ไหมล่ะ นี่กูยื่นถูกคณะใช่ไหมกูไม่ได้ยื่นสถาปัตย์ไปใช่ไหม คือตามที่อาจารย์แกบอกกล่าวอะเขาบอกไว้ว่าวิชา drawing อะเหมาะสำหรับคนที่แบบจะเรียนต่อแบบสายฮาร์ดแวร์โดยตรงกันนึกออกปะแต่คือกูวิศวะคอมอะมึง กูวิศวะคอมแบบเขียนโค้ดอะแล้วก็ตารางเรียนของมหาลัยอะมันจะแตกต่างกับตารางเรียนตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียนโดยสิ้นเชิงเลย ถ้าให้ดูรูปคร่าวๆมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ คือวิชาหนึ่งเนี่ยจะเรียนประมาณ 3 ชั่วโมงติดกันเลย แล้วในแต่ละวันอ่ะก็จะเรียนได้มากสุดประมาณ 3 วิชา ซึ่งเขาจะเรียกกันว่าคาบเช้า คาบบ่าย แล้วก็คาบเย็นอ้อแล้วก็ตอนมปลายอ่ะมันจะมีเช็คชื่อทุกคาบใช่ไหม แต่มหาลัยอ่ะจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะ มันจะมีทั้งวิชาที่เช็คชื่อแล้วก็วิชาที่ไม่เช็คชื่อ วิชาที่เช็คชื่อนี่ก็คือยังเหมือนเดิม ถ้าเราเข้าไม่ครบมากเกินไปแล้วก็จะหมดสิทธิสอบ แต่ถ้าวิชาไหนไม่เช็คชื่อเอาจริงๆคือไม่ต้องมาเรียนก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้มาเถอะอาจารย์สอนดีกว่าอ่านเอง แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน เรามาไล่แต่ละวิชาดีกว่าว่ามันมีเนื้อหายังไงบ้างอ๋อแล้วก็บอกไว้ก่อน ใครที่ตั้งใจเรียนตอนมปลายมาเนี่ยคือตอนนี้คุณจะกลายเป็น beta tester เลยเว้ย เพราะว่าพวกวิชาฟิสิกส์หรือวิชาเลขอะตอนปี1เทอม1อะส่วนใหญ่มันก็เอาของมปลายมาทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งใจเรียนมาคือบอกเลยว่าสบาย โอเค กลับเข้าสู่เนื้อหาวิชา เรามาเริ่มกันที่ Python Python เนี่ยมันจะเป็นวิชาที่รวมระหว่างคาบเลคเชอร์กับแลบไว้ในวิชาเดียวกันเลย ก็คือตอนแรกเราจะไปเรียนเลคเชอร์ที่ห้องเลคเชอร์กับอาจารย์ก่อน จากนั้นพอเราเรียนเลคเชอร์เสร็จอาจารย์ก็จะพาเราไปห้องแลบเพื่อไปเขียนโค้ดจริง ซึ่งเลคเชอร์เนี่ยอาจารย์ก็จะสอนพื้นฐานทุกเรื่องเลย ตั้งแต่เรื่องตัวแปร เรื่องชนิดข้อมูล เรื่องเครื่องหมาย เรื่องเงื่อนไขพวก if else เรื่อง loop พวกแบบ for loop while loop อะไรพวกนี้อาจารย์เขาจะสอนหมดเลย ซึ่งอาจารย์เขาก็จะสอนประมาณชั่วโมงครึ่ง เอาให้พอสมองชา เพราะถ้าสมองตายเขากลัวว่าเราจะเขียนโค้ดต่อไม่ไหว แล้วพอคาบเลคเชอร์เสร็จแล้วก็ย้ายตัวไปห้องแลบถึงจะพูดว่าห้องแลบแต่มันก็คือห้องแลบคอมหรือก็คือห้องคอมดีๆนั่นแหละ ให้นึกสภาพเหมือนห้องคอมโรงเรียนที่มีเด็กโหลด Garena ลงเครื่องคอม แล้วพอถึงเวลาอาจารย์ก็จะแจกงานใน Microsoft Teams เราก็ต้องไปดูว่ามันมีงานอะไรบ้าง แล้วเราก็เขียนโค้ดตามงานที่มันสั่งให้เสร็จ แล้วไอ้วิชาเนี่ยเวลาสอบมันจะมีทั้งสอบแลบแล้วก็สอบข้อเขียน ทั้งกลางภาคและปลายภาคเลย แล้วเวลาสอบแลบอะเขาจะให้โจทย์มา 2 ข้อเว้ย ซึ่งข้อแรกอะง่ายๆ เราเขียนโค้ดแป๊บเดียวเราก็ทำได้เว้ย แต่พอเขียนข้อแรกจบเท่านั้นแหละ เหมือนโจทย์แม่งจะบอกกูว่าเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ คือกูอ่านโจทย์ข้อ 2 แล้วมือกูปล่อยจากคีย์บอร์ดเลย ถึงขั้นหันไปหาเพื่อนที่นั่งข้างๆ แล้วก็ส่ายหัวให้กันน่ะ คือแบบณวินาทีนั้นแค่มองตาก็รู้ใจอ่ะ มึงไม่ต้องพูด กูรู้มึงจะพูดอะไร แต่สุดท้ายก็ทำได้นะปลอดภัย แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึง ส่วนข้อเขียนก็ข้อเขียนทั่วไปเลยมีทั้งเติมคำแล้วก็เขียนโค้ดลงไปในกระดาษไม่มีอะไรมาก ต่อไปก็เป็นวิชาเลขไอ้วิชาเลขเนี่ยมันเป็นวิชาที่วิศวะทุกคนต้องเรียนเป็นวิชาบังคับ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 แล้วในปี 1 เทอม1เนี่ยเราก็ต้องเรียนแค่เลข 1 ก่อน ซึ่งเลข1เนี่ยมันจะเรียนเกี่ยวกับพวกการ integrate หรือว่าการ diff พวกลิมิตเข้าสู่ศูนย์หรือว่าลิมิตเข้าสู่อนันต์ ถึงบอกว่าคนที่ตั้งใจเรียนมาตอนมปลายจะได้เปรียบนี่ไง แต่ต่อให้เป็นวิศวะคอมนี่ก็ดูถูกเลขไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าให้พูดกันตามจริงแล้วเนี่ยไอ้ข้อสอบวิชาเลขหรือว่า Math 1เนี่ยมันยากกว่าภาษา Python อีกนะ แต่ถ้าตั้งใจกันจริงๆ มันก็ไม่น่าเกินความพยายามหรอก อย่างน้อยก็ไม่ได้ F นะ ต่อมาก็จะเป็น Physics Lab ไอ้วิชาเนี่ยมันก็จะตรงตามชื่อเลย คือมันให้เราทำแลบกัน คือเขาจะมีห้อง แล้วในห้องอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณ 8 โต๊ะ มันจะเป็นโต๊ะละฐาน แล้วเราก็ต้องวนทำแลบแต่ละฐานให้มันครบ 8 ฐาน อาทิตย์ละฐาน มันจะมีทดลองตั้งแต่เรื่องของความหนืด แรงหนีศูนย์กลาง หรือว่าอะไรพวกนั้นนะ พวกแบบความถี่ก็มีนะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยถือว่าสนุกมาก ซึ่งตอนสอบก็คือสอบแบบธรรมดา อาจารย์เขาก็จะให้เราสุ่มฐาน แล้วเราก็จะต้องไปทำการทดลองในฐานนั้นที่เราได้มา จากนั้นแล้วก็บันทึกผลการทดลองแล้วก็จบ ต่อมาก็จะเป็น Physics Lecture ไอ้วิชาเนี่ยคือมันจะเหมือนกับวิชาเลขเลย มันจะเอาความรู้ตอนประมาณฟิสิกส์มปลายอ่ะเขาจะเอามาทบทวนให้เราใหม่ ก็คือถ้าใครตั้งใจเรียนมามปลายก็ถือว่าผ่านได้สบายๆไม่ได้ยากเย็นอะไร คือมันจะมีเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรง หรือว่าการเคลื่อนที่ projectile ที่เราเคยเรียนมาตอนประมาณมปลายอ่ะ ส่วนเทอมปลายถ้าจำไม่ผิดน่าจะเรียนเกี่ยวกับพวกของไหลแล้วก็แรงตึงผิวนะ เอาตรงๆปะข้อสอบฟิสิกส์เลคเชอร์นี่น่าจะง่ายกว่าข้อสอบฟิสิกส์มปลายอีกนะ ต่อมาคืออยากจะพูด 2 วิชานี้ติดกันเลย เพราะว่ามันจะเป็นวิชาที่แบบคล้ายๆกับสุขศึกษาตอนมปลาย ก็คือเราไม่ต้องอ่านอะไรมากก็ได้ มันก็น่าจะผ่านอยู่แล้ว มันคือวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินกับ Green Technology ศาสตร์แห่งแผ่นดินนี่คือแบบเรียนแบบเศรษฐกิจพอเพียงเลยอะคือเรียกว่าเรียนจบแล้วกินข้าวทุกมื้อนี่คือมื้อที่สุขที่สุดเลย แล้วก็ Green Technology นี่ก็คือตรงตามชื่อเลยเหมือนกัน มันจะเรียนเกี่ยวกับพวกพลังงานสะอาด พลังงานจากลม กังหันลม พลังงานน้ำอะไรพวกเนี้ย และวิชานี้เวลาสอบเขาก็สอบใน Google Form ข้อสอบก็ไม่ยากไม่ต้องอ่านเยอะก็น่าจะผ่านได้ แล้วก็มาถึงวิชาสุดท้ายของเทอมหนึ่งนั่นก็คือวิชา Drawing ตอนที่เห็นชื่อวิชาครั้งแรกนึกว่ากูเรียนถาปัตย์นึกว่าจะต้องเรียนสองสายควบซะละ วิชา Drawing เนี่ยมันก็คือวิชาเขียนแบบเนี่ยแหละ ก็คือบางทีเขาจะให้เราเขียนแบบตามภาพที่เขาได้ให้มา หรือไม่บางทีก็จะให้มาเป็นโจทย์แล้วให้เราเขียนภาพเอง มันจะมีทั้งแบบ 2 มิติแล้วก็แบบ 3 มิติ มันอาจจะฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่วิชาเนี่ยเป็นวิชาที่มีคนได้คะแนนน้อยเยอะมากเลยนะ แล้วก็ F กันเยอะเหมือนกัน แต่โชคดีที่โรงเรียนผมเนี่ยมันมีสอนเขียนแบบตั้งแต่ม.3 มันก็เลยทำให้ผมมีพื้นฐานมาอยู่บ้าง ก็เลยผ่านวิชานี้ได้แบบไม่ได้ยากอะไรมากมาย และข้อสอบเนี่ยแน่นอนมันก็ให้เราเขียนแบบ แค่แบบมันอาจจะยากกว่าที่อาจารย์เคยสอนในห้องนิดหน่อย แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปวิชา Python เนี่ยตอนเทอมปลายอ่ะอาจารย์เขาจะมีโปรเจกต์ให้เราทำเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ Python คือเขาจะให้เราเขียนโค้ด Python ทำโปรเจกต์อะไรก็ได้ส่งกลับไปให้เขา อย่างเช่นเครื่องคิดเลขหรือว่าเกมอะไรพวกเนี้ย โดยรวมแล้ววิศวะคอมปี 1 เทอม 1 มันก็จะมีทั้งวิชาที่ง่ายแล้วก็ยากปะปนกันไป แต่ 3 วิชาที่อยากให้ตั้งใจก็คือวิชา Python เลขแล้วก็ฟิสิกส์ประมาณนี้ หลักสูตรมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกที่นะ อันนี้คือหลักสูตรที่ผมมาเจอมา และนี่ก็คือวิศวะคอมปี 1 เทอม 1 แบบคร่าวๆ ใครอยู่คณะไหนสาขาไหนสามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ด้านใต้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้แถวผมไข้หวัดระบาด ทุกคนก็ดูแลตัวเองกันดีๆก็ด้วยนะครับ เจอกันครับ